ก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม Thiwala นะครับ ก็มีในเกมลายเศรษฐีกับอีเวนต์จี้ที่เข้ามาในสัปดาห์นี้นะครับ ไม่ใช่ดิเป็นเว้นนี้แล้วกันไม่ว่าสัปดาห์หรอกเพิ่งผ่านมาเอง ก็สดร้อนๆนะครับเพิ่งผ่านไปสำหรับอีเวนต์ตัวละครอย่างเช่นตัวอนุบิสสำหรับใครที่ปิดไปแล้วแล้วก็ยังเหลือเพชรอยู่ก็มาทุกคน มาใช้ดวงที่ยังเหลืออยู่กับการสุ่มหาจี้กันเลยทุกคน มามาดูกันว่าจี้อะไรที่เข้ามานะครับสำหรับวันนี้ก็จะเป็น ตัวจี้ไพ่ทาโร่มีสปริงแล้วก็แกนหัวมุมกักขังนะครับ อันนี้ต้องอ่าน skill กันดีๆนะว่ามันดีไหมหรือว่าควรจะปิดกันหรือเปล่า อ่ะมาดูอันแรกกันเลยก็คือไพ่ทาโร่ครับก็ยังมี skill พื้นฐานก็คือให้เลือกไพ่ทั้งสามใบก็จะเป็น การ์ดหมีกันวีการ์ดหมีอ่า discharge แล้วก็การ์ดหมีทำลายเมืองนะครับ แล้วก็เมื่อจบ turn โอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะติดตั้งตัวเป็น ตัวสปริงนะครับ อันนี้ก็หลังจบ turn นะไม่ใช่เริ่มอ่ะจี้ที่สองคือแกนหัวมุมกักขังนะครับ เมื่อตกพื้นที่หัวมุมก็จะเลือกสร้างโอลิมปิกหนึ่งพื้นที่นะครับ แล้วก็ดูดหน้าหลังสี่ช่อง หลังจากนั้นก็จะกักขังฝ่ายตรงข้ามคนแรกที่มาติดนะครับ ก็คือถ้าหนึ่งหนึ่งนี่คือติดแน่นอน กักขังอะแต่ว่าถ้าเล่นเดี่ยวสี่อย่างเงี้ยหรือว่าเดี่ยวสาม ก็คนแรกเขาจะติดกักขังแต่คนต่อไปเขาไม่ติดนะครับ มา ก็สิ่งที่ต้องหานะครับก็คือ ต้องการ จี เอ Event นะครับสามชิ้นเพื่อแล้วก็ A บวกสองชิ้นแรกเป็น S บวก ไม่ใช่ S บวกสิเป็น G Event S หนึ่งชิ้นนะครับ เป็นตัวคัมภีร์ ในอีเวนต์นี้ที่ผมแนะนำที่จะให้ปิดนะครับ น่าจะเป็นตัว แกนแม่เหล็กหัวมุมนะครับ แกนหัวมุมกักขังพูดผิดนะ เพราะว่าผมก็ยังไม่มี อันนี้ถ้าแนะนำนะ เพราะว่า มันก็ต้องดูกับตัวละครของเพื่อนด้วยว่าเป็นตัวที่เล่นกับหัวมุมหรือเปล่า เพราะว่า มันต้องใช้ไง เพราะว่าพวกตัวหัวมุมอย่างเงี้ยมันเป็นสายวีใช่ไหมล่ะ เราก็อยากจะเพิ่ม การแบบ มีล้มละลายนิดๆแทรกเข้าไปหน่อยอย่างเช่น ตัวที่ผมแนะนำคือพวกเอลโลนี่ที่ใช้กับหัวมุม ก็ว่าต้องใช้กับจีเลนมอนเตอร์ด้วยแหละ มีเอลโลนี่ มีตัว อะไรอีกนะ มีดาร์คลูลูเบล แล้วก็สีการดี ไปจนถึงตัวไอรีนนะครับ ก็จะประมาณนี้สำหรับการแนะนำตัวละครที่ต้องใช้ใน อ่ากับจี้ตัวแกนหัวมุมแม่เหล็กนะครับ หัวมุมกักขังพูดผิดใช่ มา เสียเวลาแล้วเรามาเริ่มสุ่มกันดีกว่าครับ อ่าดูรายละเอียดก่อน คือถ้าเราจะปิดอีเวนต์นี้นะครับ เราต้องการ F สี่ชิ้นแล้วก็ แสดงว่าจะได้ S สี่ชิ้นก็ต้องมี A บวกแปดชิ้นแล้วก็ A อีก สิบสองชิ้นนะครับ มา ก็มีรางวัลเพิ่มเติมด้วยสุ่มสำหรับใครที่อยาก อ่ะคนเกลือหรือว่าของแถมนะครับ ก็ดีนะไม่จะเป็นหมวกหุ่นไลกาเจ็ตแพ็กพิทักษ์ดับเบิล เรียกว่าแพ็กอะไรแพ็กพิทักษ์ Double Wing นะครับ แล้วก็ตัวปืนมาสวิตอุปกรณ์เขียนแบบตึกลอยฟ้า เป็นพวกเหมือน Dimension ปะแล้วก็โดนผู้พิทักษ์นี่คือของดีนะ ไม่รู้เพื่อนจะสุ่มได้หรือเปล่า นะงั้นเรามาเริ่มสุ่มกันเลยครับ เพชรที่เรามีตอนนี้ก็คือ สามหมื่น อ่าตีกลมๆเลยคือ สามหมื่น ไปเริ่มสุ่มกันเลยทุกคน ดูซิว่าเราจะปิดเว้นที่เท่าไหร่นะครับสำหรับจี้อีเวนต์นี้ คือสำหรับใครที่ยังดูอยู่ตอนนี้ก็ฝากกด Like กด Subscribe กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ A บวกมาแล้วหนึ่งชิ้นครับทุกคนเพื่อเป็นการเปิด อืม A บวก อ่ะมาอีกสองชิ้น เราต้องการ A บวกแปดชิ้นครับ แล้วก็ตัว A อีกสิบสองชิ้น ไม่รู้ว่าอันไหนจะออกยากกว่ากัน น่าจะเป็นตัว A บวกนี่แหละ แต่ว่ามันมาสองชิ้นแล้วไง น่าจะเงียบๆแล้ว อืม เงียบจริงด้วย <laughs> ไม่ค่อยมาเลยฮะ ก็ยังขาด A บวกอีกสองชิ้น แล้วก็ A อีกสิบสองชิ้นนะครับ อ่ะ A มาแล้วหนึ่งชิ้น คือถ้า A บวกได้ครบก่อนนี่คือแบบเรายิ้มเลยนะ ยิ้มเลย อ่า A อีกสามเป็นชิ้นที่สาม ได้ S แล้วหนึ่งชิ้นนะครับ ตอนนี้ คือผมสุ่มเร็วไปหรือเปล่า ก็ ก็สุ่มเร็วไปก็ขออภัยด้วยนะครับ จริงๆเราก็อยากจะทำเป็นคลิปรีวิวภายในคลิปสุ่มนี้เลย จะได้แบบรู้ว่ามันใช้ได้จริงไหม <coughs> ไม่ได้เป็นการหลอกลวงแต่อย่างใด จริงๆผมก็คิดว่าจะเลือกปิดเป็นตัวไอ้นี่ก็ได้นะ ตัวไพ่ทาโร่ แต่ว่าผมก็มีไพ่ทาโร่อยู่ในรหัสแล้วไง ขอเอาเป็นตัวแกนหัวมุมกักขังดีกว่า จะได้แบบเล่นได้หลากหลายนะครับ ของฟรีไม่มีเลยแฮะ ไป สุ่มต่อไป ของฟรีไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ เรา อ่ะ เสียเพชรไป โอ้ A บวก A บวกไม่มาเลยอะทุกคน เงียบไปตั้งแต่สองอันแรกแล้วก็ไม่โผล่มาอีกเลย A ก็ด้วย ก็สำหรับเพื่อนคนไหนที่ปิดเว้นไปแล้วนะครับ แล้วว่าเลือกกันเป็นจี้อะไรนะครับ ก็ฝากมาช่วยแชร์ช่วยคอมเมนต์ใต้คลิปกันด้วยนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆของช่องเราก็ฝากกดกระดิ่งกันไว้ด้วย กด Subscribe ก็จะขอขอบพระคุณมากเลยนะครับ ไป สุ่มต่อ สุ่มต่อ อ่า A บวกมาอีกหนึ่ง A มาตามมาเรื่อย ไม่มีแสงก็สุ่มไป ผ่านไปแล้วนะครับ หนึ่งพัน เพชรนะครับทุกคน ใช่ไหม ใช่ หนึ่งพัน เพชร ก็น่าจะเห็นได้ A บวกมาสาม เรายังขาด A อีก อู้ อีกเยอะเลย แล้วก็ A บวกอีกห้าชิ้นนะครับ หวังว่าจะไม่เกิน ห้าพัน เพชรนะทุกคน สำหรับอีเวนต์จี้นี้ มันก็คงจะไม่เจ็บเท่าไหร่หรอกมั้ง ถ้าเจ็บก็ทำใจไปแล้วล่ะครับ <laughs> ทำใจไว้แล้ว ผมทำใจไว้แล้ว คือจริงๆช่วงนี้ผมก็ชอบเล่นตัวละครที่เป็นสาย หัวมุมซะด้วย อย่างเช่นเอลโรนี่อย่างเงี้ยเล่นสนุกมากเลย คือจะเล่นกึ่ง ผมไม่รู้ว่ามันจะชนะ victory ก่อนไปล้มละลายเขาหรือเปล่า เพราะว่าถ้าเปิดก่อนอย่างเงี้ยคือการันตีชนะ victory แน่นอน เอาไว้เป็นแบบกรณีเราได้ เล่นอันดับที่สองครับ แล้วก็เอาไปล้มละลายเขาเลย อันนี้พูดเผื่อไว้ก่อนนะ ที่คิดไว้นั้นเนี่ย ที่ที่เราจะเลือกเป็นจี้นี้ ปั๊บ ยังยัง โอเคมาอีกหนึ่งครับ เหลือ A บวกอีกสี่ชิ้นครับ ตอนนี้มาอีกไหม ยังไม่มา มันไม่ต่อเนื่องให้เลย เหลือสักประมาณ สองพันเจ็ดร้อยห้า สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย เดี๋ยวเราไปเช็คในหน้าอีเวนต์กันครับทุกคน น่าจะเป็นแบบเราใช้ไปประมาณ สองพันห้าร้อย เพชรละ น่าจะประมาณครึ่งครึ่งทาง ฮะ A บวกก็ไม่โผล่อีกเลย ยังไม่โผล่อีก ฮ่า เศร้า ผมว่าตอนนี้ทุกคนน่าจะแบบเพชรน่าจะเหลือน้อยกันนะ เพราะว่า บางคนก็ไม่ได้ผ่านอีเวนต์เหมือนผม เพราะว่าผมต้องอยู่ในช่วงแบบเก็บเพชรไง คือถ้าผมอยู่ในช่วงเก็บเพชรนี่ผมไม่สุ่มไม่อะไรเลยนะ ไม่ทำคลิปด้วยซ้ำ <laughs> คือต้องต้องเข้าใจจริงนะครับ สำหรับคนที่เป็นผู้ติดตามช่องเราคือเราจะเก็บเพชรไว้เล่นในอีเวนท์ที่เราต้องการจริงๆนะครับ แล้วก็มันดีแล้วอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆได้สุ่มหากัน ไม่ว่าจะเป็นตัวละครหรือว่าจี้ เราก็จะมาแนะนำให้เพื่อนๆกันนะครับ อย่างเช่นอีเวนต์เนี้ยผมก็แนะนำให้เป็นตัวแกนแม่เหล็กนี่แหละ แกนหัวมุม <laughs> พูดผิดแล้ว เฮ้ย ทำไมไม่โผล่มาเลยวะ ของฟรีเนี่ย ไอ้วันนี้ ยังยังยังไม่โผล่อีก อ่ะ ไปดูในหน้าอีเวนต์กันครับทุกคน ตอนนี้ได้ A บวกมาสี่ชิ้น แล้วก็ได้ ตัว A มาอีก อ้าว อืม โอเค ได้ A มาอีกหกนะครับ ก็ได้สองชิ้นแล้วแหละ เรายังขาดอีกครึ่งหนึ่งนะครับ น่าจะห้าพันป่ะทุกคน ใช่ ผมว่าผมน่าจะปิดห้าพัน อ่ะ กี่โมงแล้วเนี่ย โอ้โห หกโมงละ สุ่มต่อเลยทุกคน ว่าเราจะปิดเพชรเร็วๆนะครับ ไม่อยาก ยื้อเวลา อ่ะ A บวก ขออภัยสำหรับเสียง รบรบกวนข้างนอกนะครับ คือ ก็ตอนนี้ไม่ได้ทำในอัดคลิปในโน้ตบุ๊กนะครับ ใช้เสียงใน ไมโครโฟนของมือถือเอา อาจจะมีเสียงแทรกเข้ามานิดหน่อย อ่ะ A บวกมาหนึ่งชิ้น ขาด A บวกอีกสามชิ้นครับ แล้วก็ A อีก เท่าไหร่นะ ห้าชิ้น ไปสุ่มป้ายสุ่มป้าย ต้องขออภัยนะถ้าผมเปิดเร็วเกินไปคือรีบไง รีบไงอยากปิดไง อ่ะ เอมาละ อืม เดี๋ยวกดตรงนี้ก่อน มัน มันบัก จะห้าพันแล้วทุกคน ยังไม่โผล่อีกเหรอ ไม่เอานะ ห้าพันเพชรจริงดิ ผิดที่ตรงนี้ได้ไหม ไม่อยาก ไม่เอาเพิ่มเติมแล้ว เดี๋ยวแพงเกินไป ยังไงก็ ห้าพัน ก็ ห้าพัน นะครับ ถ้ามันเสียเยอะกว่านี้เราก็ต้องทำใจนะ เพราะว่าเป็นจี้ที่ใช้ล้มละลาย ก็จะแพงๆหน่อย ถ้าเป็นพวกจี้สายวีจริงๆก็จะถูกลงมานะครับ ตามที่ผมจากประสบการณ์การทำอีเวนต์ เกี่ยวกันหรือเปล่า ไม่น่าจะเกี่ยวนะครับ อ่ะ ก็ยังไม่มาอีก เอ๊ะ เอสเลยนะ โอเคครับ ยังต้องตามหา A บวกอีกสามชิ้นนะครับ กับตัว A อีกสี่ชิ้น อ่ะ มาละ A เหลือสาม อ่ะ เหลือ A บวกอีกสองชิ้นแล้วทุกคน นับถอยหลังไปพร้อมกัน คือจังหวะ อ้าว เหลือ A อีกหนึ่งชิ้นเราต้องการครับทุกคน สี่พัน เพชรแล้วนะ ตอนนี้ที่เราใช้ไปยังไม่ถึง ห้าพัน เหลือ A บวกอีกหนึ่งชิ้น มาเร็วๆหน่อยเร็วๆหน่อย ไม่รู้ว่าอะไรจะได้ครบก่อนกันนะระหว่าง A บวก ผมว่า A บวก A น่าจะได้ครบก่อนนะ เนี่ยมาเร็วๆเลย เหลือแต่ตัว G A บวกแล้ว แค่อีกอันเดียวเท่านั้น เราก็จะปิด อีเวนต์นี้สักที โอเค มาเบิ้ลเลย <laughs> กูต้องการไหมมาเบิ้ลเลยนะเนี่ย โอเค ก็ไปแลกกันเลยครับไปก่อน หืม ได้ฟรีมาอีกหนึ่ง อ่ะ อย่าไปกดผิดด้วยกัน เดี๋ยวร้องไห้เลย มา <coughs> ก็ได้เป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับ S ทั้งสี่ชิ้นนะ เพื่อมาแลกเป็นตัว G ในอีเวนต์นี้ โอเค แลกมาเลย แล้วก็มาเปิดของฟรีกันทุกคน ของฟรีทั้งหมด เก้า ชิ้นนะครับ หวังว่าจะไม่ได้เกลือ อ่า ไม่เกลือครับทุกคน เมื่อกี้เราได้เป็นตัวแปนนะครับ ก็ใน ไอ ดี เราไม่มีพอดี ถือว่าไม่ได้แย่นะครับ ไม่ได้แย่ เพราะว่า จี สาม มาด้านบนเราก็มีแล้ว ก็ถือว่าเป็นการปิดอีเวนท์ที่ดีครับ ได้ปิดไปสอง G เลย มาเช็คกัน ก็อีเวนต์นี้เราปิดไปทั้งหมด สอง จี้นะครับ แถมฟรีมาอีกหนึ่งก็คือ ตัวแกนหัวมุมกักแกนหัวมุมกักขังนะครับ ก็นั่นแหละตาม skill ที่ได้อธิบายไป แล้วก็อีกหนึ่งจี้ที่แถมกันมานะครับ สุ่มได้เมื่อกี้เลย ก็เป็นอุปกรณ์เขียนตึกลอยฟ้านะครับ คือเมื่อก่อสร้างนะครับ โอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นของ S นะ ถ้าเป็น S บวกก็จะเพิ่มมาอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยล่ะ ก็ก่อสร้างอัตโนมัติเป็นแลนด์มาร์คนะครับ แล้วก็ย้ายไปยังพื้นที่ของเรา คืออืมเป็นย้ายนั่นแหละ ย้ายไปเมือง โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวน่าจะเราน่าจะไปคิดเป็นคลิปแยกการรีวิวอีกหนึ่งคลิปนะครับ จะได้มีเวลาอัดคลิปด้วย ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ